บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกับความสำเร็จในระดับอาเซียน หลังจากซ้อมกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย วันนี้ทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย ก็สามารถคว้าชัยในการแข่งขันซีเกม ครั้งที่ 26 ณ ประเทศอินโดนีเซียมาได้สำเร็จ ยังความปลาบปลื้มให้แก่คนไทยทั้งประเทศ
ดีใจนะครับที่ เราก็สามารถที่จะทำสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ในปีนี้ทุกเป้าหมายสำหรับซีเกมในคราวนี้เราก็ดีใจนะครับที่เราสามารถที่จะทำสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ผมต้องขอขอบพระคุณบริษัทไทยเบเวอเรจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนพวกเราด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ
ดีใจมากค่ะ เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ของซีเกมของตัวเองด้วยปลื้ม
ดีใจค่ะว่า เล่นปีแรกด้วยกับพี่เขาแต่ว่าพี่เขาก็ทำแชมป์มาทุกครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้มาก็เลยรู้สึก ดีใจตื่นเต้นนิดหน่อย ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เชียร์ทีมวอลเลย์บอลไทยแล้วก็เชียร์แป้งเชียร์ พี่ๆเขาทุกคนมาตลอด แล้วก็คือกำลังใจนี่ มันส่งกันมันส่งถึงได้มันรู้สึกได้ก็ขอบคุณทุกแรงใจที่เชียร์มาตลอดค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึก ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกับความสำเร็จในระดับอาเซียน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่า